สวัสดีครับ วันนี้พี่อิฐก็จะมาทำเมนูผัดบวบใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีบวบนะครับ เป็นบวบเหลี่ยมนะครับสองลูกนะครับ แล้วก็ไข่ไก่สามฟอง กระเทียมสี่กีบนะครับ เป็นกระเทียมจีน ส่วนเครื่องปรุงนะครับ พี่อิฐก็จะมีพริกไทย มีเกลือ มีน้ำตาล ซอสหอยนางรม และซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่อิฐก็จะใส่น้ำมันพืชนะครับ ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ เอาตะหลิวเขี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ ขั้นตอนต่อไปพี่อิฐก็คือจะทอดไข่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ทอดไข่ดาวให้เป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ ลงไปผัดคั่วกับไข่ดาวเลยนะครับ โรยเกลือลงไปบนไข่ดาวนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ เมื่อไข่และกระเทียมสุกแล้วนะครับ ก็ให้เอาบวบใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วใส่น้ำซุปนะครับ ประมาณหนึ่งกระบวยครับ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยนะครับ สองช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ สองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นำฝามาปิดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ ช่วงที่เราปิดฝาไว้เราก็เปิดไฟเบาๆนะครับ ปิดแก๊สนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดบวบใส่ไข่นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่อิฐด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ